จริงๆการจัดงานครั้งนี้นะครับที่เราจัดงานขึ้นมาเนี่ยก็ตั้งใจที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าวันนี้ การวางแผนทางด้านการเงินสำคัญมากนะครับและเราเองก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้รับรู้ว่าจริงๆคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนก็ตามแต่ถ้าเขาเข้าใจวิธีการวางแผนทางด้านการเงินเขาจะไปสู่จุดหมายได้หมดนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะให้ลูกของตัวเองเนี่ยเรียนจบการศึกษาถูกไหมครับทีนี้เนี่ยการศึกษาเนี่ยต้องใช้เงินเวลาเราคิดถึงการศึกษาของลูกเนี่ยวันนี้เราต้องเตรียมตั้งแต่เด็กเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกในเมื่อในเรื่องของการศึกษาเนี่ยในเรื่องของการส่งเสียเนี่ยทุกอย่างต้องใช้เงินหมดแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องปกป้องสิ่งเหล่านี้เพราะมันมีความเสี่ยงอยู่ด้วยครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนรับรู้ว่าการออมภาคครัวเรือนการวางแผนทางการเงิน มันสำคัญมากและเมื่อวางต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยสามารถออกแบบได้จริงๆครับ